ออเดอร์พี่ไปครับเนี่ย
Happy birthday birthday to you.
เนาะชีวิตลูกค้าอยู่ไหนวะเนี่ย
ลูกค้าเขาสั่งให้ทำอะไรมึงก็รีบๆทำไปเถอะ
ชิบหายแล้ว